จอเฮียนั่นวิ่งเข้ามาละตึกหน้ากู
แล้ว
ตัวเห็นอังคณาโทรมาไหมรู้ไหมโทรมาเรื่องอะไร
มาเก็บของมาเก็บยา
อ่า
เรื่องตีกลอง มาถามว่าฉันอยากรู้มากเลยว่าเขาทำอะไรกัน
อ๋อ
ของไปให้หมดเลย
ตัวจากน้ำเหรอ
มันดังมาก
ของไปให้หมดเลยครับ
แอบเสร็จแล้วแต่เขาคันแน่
ผมมาเก็บของก่อน
ตอนนั้นอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้น่าจะจบตึกนี้หรือเปล่าวะเฮีย
จอเงียบดิมีคนเดินมา
รู้แต่
เออเหี้ย
ฮะ คุยกับใครเนี่ย
อาจอคุยกับตัวกับอาจอด้วย
มันอยู่บนตึกมันอยู่บนเขานู่น
แล้วเขาเป็นผื่นที่คอลีนอันนี้ด้วยแล้วคอลีนมันทำอะไรไม่รู้ว่าวันนี้เด็กก็เป็นผื่น
เออ
เขาก็เป็นผื่น
ตัวเป็นผื่น
เออเด็กก็เป็นผื่นตรงน้ำอ่ะ แปลก
เฮ้ยเขามีคนตายอยู่ตรงนี้ว่ะ เหลือ3ทีมได้ครับ
ระวังระวังหลังระวังหลังนะเดี๋ยวกูดักนึงไว้ ดักนั่นไว้
เฮ้ยมันจบในตึกนี่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันต้องบุกมา
มึงดักตรงนี้ดิ วิ่งมาแล้วจอวิ่งมาแล้ว
มีคนตายตรงนั้นมันไม่ออก เขามาตรงนี้ มาตัวนึง
เงียบดิเงียบก่อนนะ วิ่งมาละข้างหลังเราหลังเราเข้า มันบอกกันอยู่มันบอกกันมันโยกมันบอกกันหน้านี้มันบอกกันหน้านี้ จอวิ่งไปหามึงวิ่งไปหามึง
ไป
หน้าตาล่างกูล่างตีนกูมันเข้าตึกแล้ว
อ้วน
ครับ
วันนี้อ้วนจะนอนกี่โมง
เดี๋ยวเขาก็นอนแล้ว
ฮะ
น้องพวกกูอยู่ในวงอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็นอนแล้ว สักแป๊บอะ
เนี่ย เออคนนี้เขาก็
เอาจอข้างล่างเรา
อะไรไม่รู้ เขาไม่วางนะตัวนอนเขาวางให้เขานอนเขานอนอ่ะ
ได้ครับ
แต่เขาตั้งนาฬิกา
มืดเลยเขามันมืด
ตัวไหนจออยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ มันอยู่ใต้ตีนพวกกูเนี่ยครับ
วิ่งออกวิ่งออก ไม่อ้อม
ไอ้คอมเหลือสองสอง
กูไม่เห็นมันว่ะเฮียกูต้องวิ่งออกอ่ะ
มันอยู่ข้างในเนี่ยอยู่ข้างใน โอ้โอ้โอ้ เหลือตัวเดียวไอ้คอมเหลือตัวเดียวหลังอ้าวเหี้ย
แตกสวย
กูปิดฉาก